กับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะมีในส่วนของทาง FC ถึงกับลั่นคำนี้บอกว่าอีกฝั่งมีแต่หลักฐาน แต่อีกฝั่งมีแต่คำพูดว่าซั่นว่าพี่น้อง เกิดอะไรขึ้นเป็นประเด็นเรื่องอะไรเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเจดวงสิเว้าสู่ฟัง ในส่วนของเรื่องดังกล่าวอ่าล่าสุดในส่วนของหลายๆเพจเนาะกะเว้าถึงในส่วนของวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้พี่น้องอ่า FC หลายคนหลายท่านกะได้ปักหมุดรอแต่หลายเพจก็บอกว่าวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ไม่ต้องอะไรตื่นเต้นอะไรทั้งนั้นว่าซั่นว่า คือเขาใส่เงินจัดการเขาบ่ต้องจำเป็นต้องไปจัดการด้วยตัวเองประมาณนี้พี่น้อง บอกว่าในส่วนของฝั่งที่ขนคนขนครอบครัวไปนั้นไม่มีประโยชน์อันใดเลยว่าซั่นว่าอ่าล่าสุดทางเพจสบายดีทูเดย์เพิ่นกะได้โพสต์ถึงสิ่งนี้เนาะพี่น้องเนาะบอกว่าวันที่ สามสิบ มิถุนาไม่มีอะไรตื่นเต้น คนหน้าด้านอยู่อยู่ได้แค่รอคำสั่งศาลว่าซั่นว่า ถึงแม้ฝั่งนั้นจะฟ้องค้าน และศาลนัด ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมแต่เชื่อว่าศาลก็จะตัดสินด้วยหลักฐานและความเป็นจริงว่าซั่นว่าพี่น้อง เพิ่นกะตบท้ายด้วยคำนี้ทันทีบอกว่าบางคนก็ทำได้แค่ยื้อเวลาว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นละทาง FC เพิ่นก็เลยเข้ามาเว้าถึงเรื่องดังกล่าวบอกว่าอีกฝั่งหลักฐานแน่น ส่วนอีกฝั่งมีแต่คำพูดลอยๆว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอ่าถ้าถึงรอคำสั่งศาล ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ก็บ่มีผลอีหยังดอกว่าซั่นว่า มั่นใจว่าฝั่งชายชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านเพิ่นก็บอกว่าแล้ว สามสิบ คืออะไรคะ ในเมื่อศาลนัดไต่สวนมูลฟ้อง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมว่าซั่นว่าพี่น้อง ทางคอมเมนต์ FC เพิ่นก็เข้ามาตอบกลับเม่นกันบอกว่าผู้ใหญ่บ้านให้ขนออกภายใน สามสิบ นี้ ถึงจะนัด ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมแต่เจ้าของชื่อในโฉนดไม่ให้อยู่ก็ต้องออกไม่งั้นก็โดนข้อหาบุกรุกว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่าจริงๆแล้วเขาให้ออกตั้งแต่ที่ขายแล้ว ต่อเวลามาให้อีกเป็นวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ต้องออกนะว่าซั่นว่า ส่วน ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมฟังคำร้องอีกที เพราะอีกฝั่งไปยื่นต่อศาลว่าเป็นมรดกขายไม่ได้ว่าซั่นว่าศาลก็รับเรื่องเดี๋ยวไต่สวนให้อีกที ยี่สิบเอ็ด นี้ว่าซั่นว่าพี่น้อง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมแต่ดูทรงไม่มีผลและแพ้อย่างเดียว จะยื้อเวลามากกว่าว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าปล่อยมันไปโลดว่าซั่นว่าเดี๋ยวมันกะขนของปัดตูดไปว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคนก็ว่าคนฉลาดเขาใส่กฎหมายทำงานเขาบ่ได้ใส่กำลังว่าซั่นว่าไม่จำเป็นต้องขนทั้งครอบครัวผัวไปเพื่อเป็นไม้กันหมาหรอกว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องในส่วนของเรื่องดังกล่าวก็ ต่างคนต่างจับตาดูถึงแม้ว่าหลายๆเพจเนาะพี่น้องเนาะก็ได้ออกมาโพสต์แล้วว่าวันที่สามสิบไม่มีอะไรตื่นเต้นประมาณนี้พี่น้องบอกว่ารอแค่คำสั่งศาลเขาใส่กฎหมาย ใส่เงินไปจัดการเท่านั้นว่าสันว่าบ่จำเป็นต้องไปด้วยตนเองประมาณนี้พี่น้องแต่ว่าในส่วนของทาง FC หลายคนหลายท่านก็ยังจับตามองอยู่ดีพี่น้องเพิ่นก็ยังปักหมุดรอคือเก่าว่าในส่วนของฝั่งแพรวพราวจะทำยังไง แล้วจะมีการเคลื่อนไหวต่อไปแบบไหนจะขนของออกจากพื้นที่ดังกล่าวที่เป็นพื้นที่พิพาทหรือไม่นั่นล่ะพี่น้องอันนี้ก็คือเป็นประเด็นที่ทาง FC เพิ่นกะรอติดตามกันคือเก่าพี่น้องนั่นล่ะพี่น้องมื้ออื่นวันที่สามสิบมิถุนายนเนาะพี่น้องเนาะทาง FC ก็ปักหมุดรอเช่นเคยพี่น้องส่วนพี่น้องคิดเห็นกันยังไงเนาะพี่น้องเนาะกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อเดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้าคลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจดวงไว้เนี่ยเด้อสวัสดีจ้า